ขอต้อนรับสู่ห้อง Water Villa ของโรงแรม Dusit Thani Maldives เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูห้องกันนะครับ ห้องข้างในก็ประกอบไปด้วยมินิบาร์ครับ มีน้ำมีกาแฟให้นะครับ เข้ามาข้างในจะเป็นเตียง เตียงขนาด queen size ครับ มีทีวีครับ ฝั่งห้องน้ำครับ มีอุปกรณ์ให้ทุกอย่างครับ สบู่ยาสีฟัน มีพร้อมครับ อ่างอาบน้ำ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกครับ ไปดู ในส่วนที่เป็นของ private pool นะครับ สระว่ายน้ำส่วนตัว วันนี้อากาศดีมาก โอเคครับ ต่อไปเรามาเล่นน้ำกันนะฮะ <laughs> วันนี้อากาศดี สบายๆครับ เล่นน้ำเสร็จก็ไปทำสปาครับ ที่เทวรันสปาฮะ หลังจากนวดเสร็จ เก้าสิบ นาทีครับ ก็มีการแช่อ่างอาบน้ำครับ เป็นมิลกี้บาธ น้ำอุ่นดีครับ โอเคครับ ลงไปเลย ให้เพื่อนช่วยถ่ายนะครับตอนนี้ การลงอ่างครั้งแรกครับ สบายตัว โอเค จากนั้นตอนเย็นก็ไปนั่งเรือชมพระอาทิตย์ครับ Sunset Cruise วันนี้ก็อากาศดี เป็นโซนของ Water Villa ครับ วันนี้พระอาทิตย์ตกสวยมาก แสงสีทอง สวยจริงๆ ส่วนดินเนอร์วันนี้ครับเป็นห้องอาหารเบญจรงค์ เป็นห้องอาหารไทย มีออเดอร์ให้ครับ สั่งเครื่องดื่มมารอ วันนี้มีโป๊ะแตกทะเลครับ มีส้มตำครับ ไข่เจียว อร่อยมากๆครับ อาหารมื้อนี้ มีผัดผักบุ้งไฟแดงด้วย เช้าวันต่อมาครับ หลังจากที่รับประทานอาหารเช้าเสร็จครับ ก็เดินชายหาดครับ วันนี้ไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับ หลังจากที่รับประทานอาหารเช้าเสร็จก็กลับมาที่ห้องครับ มาว่ายน้ำต่อ วันนี้ไม่มีกิจกรรมอะไรทำก็เลยพักผ่อนเต็มที่ออกไปเดินเล่นข้างนอกได้ครับ บริเวณนี้สวยมากครับ โซนนี้เป็นโซนของห้อง Ocean Villa ครับ แล้วก็ Infinity Pool ครับ เป็นสระว่ายน้ำครับ สามารถมองเห็นห้อง Ocean ได้อย่างชัดเจน ส่วนมื้อกลางวันวันนี้เราไปกินอาหารที่ซีกริลนะครับ อันนี้เป็นแซลมอนทาท่า มีซีซ่าสลัดด้วยครับ อร่อยมาก แล้วก็วันนี้เป็นกุ้งลายเสือ แล้วก็ผัดพาสต้าครับ พอกินเสร็จก็กลับห้องครับมาเล่นน้ำ <laughs> วันนี้ก็ท้องฟ้าสดใสครับ อากาศดี เหมาะกับการเล่นน้ำ พระอาทิตย์ตกวันนี้สวยมากครับ ในระหว่างที่เรารออาหารมื้อเย็นของวันนี้นะ ก็นั่งชมพระอาทิตย์ไปพลางๆครับ สวยจริงๆ แซนบาร์ครับสำหรับอาหารมื้อเย็นวันนี้ฮะ ก็มีเป็นซาชิมินะครับ มีปลาฮามาจิฮะ ต่อไปนี้เป็น lobster ครับ แล้วก็เนื้อวากิว เอ็ม บี ไนน์ ครับ พร้อมกับไวน์แดงครับ เป็น pairing โอเคครับ เช้าวันต่อมาฮะ ก็ตื่นขึ้นมาครับ ก็เตรียมตัวไป ไปกิน breakfast ครับ วันนี้ ในส่วนของแพนเค้กครับ ตอนนี้เชฟเขากำลังบรรจงสร้างครับ เค้กลายการ์ตูนต่างๆครับ รูปปลา รูปต่างๆ เสร็จแล้วก็มาเล่นน้ำต่อฮะ นี่มาถ่ายรูปโดยเฉพาะฮะ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเล่นวนไปครับ วันนี้วันสุดท้ายครับ ก่อนเช็คเอาท์ เสร็จแล้ววันนี้มื้อเที่ยงครับ มื้อเที่ยงของวันนี้ไปจัดเบญจรงค์ต่อครับ ร้านอาหารในดวงใจ กินมาตลอดครับ เบญจรงค์ วันนี้ก็จะเป็นกะเพราหมูกรอบไข่ดาวฮะ แล้วก็ส้มตำ อร่อยมากๆ อร่อยจริงๆ นี่มีซุปให้ด้วยครับ วันนี้มากับเพื่อน สามคนครับ อาหารเน้นๆครับวันนี้ ส้มตำฮะ อาหารไทยต้องยกให้เบญจรงค์เป็นที่หนึ่งจริงครับ เรื่องรสชาติอร่อยมากๆ ประทับใจครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับสำหรับทริปวันนี้ นะ กับ สาม วันนะครับ ใน Dusit Thani Maldives ขอบคุณครับ